งานเทศกาลก็คงไม่มี
ep สองมาแล้วจ้า แม่ ลูกแอบสูบกัญชาในห้องหรือเปล่า ปานี่แม่แมวในห้อง อืม ฮ่า เมื่อสบาเมื่อสบู่เข้า <coughs> สบาเลย เมื่อสบู่เข้าตาผมตอนผมอาบน้ำอยู่ พีในบ้านหาเจอแน่เด็กเปรตน้ำเอาน้ำมา น้ำเอาน้ำมา พ่อครับ ผมอยาก โตไปผมอยากจะเป็นแบบลุงตู่ ตายซะเถอะลูกเออ เมื่อมีคนถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร อยากรวย ไม่อยากทำอะไรเลย ฮึ ฮึ เมื่อคุณ กำลังจะแกล้งแมว และแมวเดินมาหาคุณ อืม ไอ้มนุษย์เสร็จแน่ จะโดนบีบคอตายแน่ เมื่อแม่คุณพาไปโรงเรียน แมวแมว เออฉันเจอพ่อแล้วสินะ พ่อฉันคือโซโล เมื่อเมื่อผมดูหนัง มีคนตายเฉยๆครับหมาตายเสียใจมาก เสียใจมาก ไม่อยากตอบแชท แต่เผลอกดอ่าน แค่นี้ครับคลิปนี้ สุดท้ายจบแล้วครับ